อ้าวมีใครที่อยากได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้บ้าง หรือใครที่ได้รับเครื่องมือมาแล้วนะคะ อยากได้เหรียญเพิ่มบ้างคะวันนี้ยายโรสจะพาไปลบนะคะโพสต์วิดีโอหรือคลิปวิดีโอที่มันมีปัญหานะคะ ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะคะ ใหม่เก่านะคะไปลบตรงไหนเขาไปดูตรงไหนนะคะยายโรสจะพาไปดูและพาไปแก้ไขนะคะ เพื่อให้นะคะ เราได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้ หรือนะคะ เราได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้มาแล้ว เราจะทำยังไงให้เหรียญเราขยับนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้กับเยโรสเหมือนเดิมนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่รู้มือใหม่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย หรือมือเก่าที่ไม่รู้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเยโรสเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆในแต่ละวันนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปทำกันเลย
เยโรสจะพาไปเช็คนะคะ คลิปวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์หรือว่าเสียงเพลงนะคะ หรือว่าคลิปที่มันมีปัญหานะคะ ก่อนอื่นเราไปที่ Facebook ของเราเลยค่ะ จิ้มจึงเข้าไปค่ะทุกคน พอจิ้มเข้าไปเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆไปที่3ขีดขวาบนสุดนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนหานะคะ เลื่อนหานะ เลื่อนหาความช่วยเหลือและสนับสนุนจิ้มเข้าไป พอมาถึงหน้านี้เสร็จแล้วเพื่อนๆกดคำว่าช่วยเหลือ พอช่วยเหลือตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆหาคำว่านี้นะคะ กล่องข้อความสนับสนุนจิ้มจึงเข้าไป พอจิ้มเสร็จแล้วนะเพื่อนๆกดคำว่ารายการแจ้งเตือน พอกดเข้ามาเสร็จนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะคลิปที่มีปัญหา ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้นะคะ และวิธีลบนะเพื่อนๆให้จดตรงนี้นะ สมมุติว่าจดไว้นะ 2 สิงหา 2025 เยโรจะเอาคลิปล่าสุดเนาะ อันนี้ค่ะ วันที่ 2 2025 ค่ะ ค่ะพอเรากดเข้ามาเสร็จแล้วเราจะเห็นวิดีโอที่มีปัญหาเนี่ยค่ะของเยโรสเองนะคะ ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะ และเป็นคลิปที่แก้ไขแล้วแล้วก็ยังไม่แก้ไขนะ เดี๋ยวเยโรสจะพาเลื่อนไปดูนะคะว่าไอ้ที่ว่าผ่านมากี่ปีแล้วยังมีอยู่นะคะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะ24นะคะ24 กันยา24นะคะ เดี๋ยวเยโรสจะหาก่อนนะคะว่าเอาคลิปที่มันนานๆเนาะเอาอันนี้เลยค่ะ อันนี้นะ24 กันยา24นะ เพื่อนๆก็จดไว้นะคะ24 กันยา24จดไว้จ้ะ คราวนี้เพื่อนๆก็ย้อนกลับนะคะเยโรสจะพาไปดูหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านที่เราจะต้อง ตรวจสอบและลบนะคะ เราย้อนไปหน้าหลักของเรานะคะ เพื่อนๆนะ อันนี้คือเป็นหน้าหลักแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จิ้มไปที่หน้าตัวเองนะ ตรงนี้ค่ะ หน้าตัวเองนะ แล้วเพื่อนๆนะคะ เลื่อนลงมานะคะเพื่อนๆเลื่อนลงมานะ เพื่อนๆเลื่อนหานะ เพื่อนๆจะเห็นด้านขวามือคำว่าตัวกรองไหมคะเพื่อนๆจ๋า คำว่าตัวกรองตัวนี้นะคะ มีหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะคะ และตัวเยโรสเองก็เพิ่งรู้จักนะคะ มีความสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะย้ำมายมกเยอะๆเลยนะคะคำว่าตัวกรองเนี่ยนะคะ เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะคะ รวมทั้งเยโรสเองก็เพิ่งรู้ค่ะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในตัวกรองนะ จิ้มจึงเข้าไปค่ะเพื่อนๆพอจิ้มเข้ามาเสร็จ เนี่ยค่ะเพื่อนๆมันจะมีครบหมดเลยนะคะ เพื่อนๆดูดีๆนะ มันจะมีวันนี้โพสต์โดยทุกคนโพสต์โดยทุกคนเหมือนเขาแท็กมาอย่างนี้มีหมดเลยค่ะ แล้วใครนะคะที่ไปเปิดตรงคำว่าโพสต์ที่แท็กเนี่ยตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังเยโรจะมาทำคลิปตรงนี้ให้นะเรื่องแท็กเนาะวันนี้นะคะให้เพื่อนๆกดไปนะคะ กดไปตรงคำว่านะคะ ด้านบนสุดนะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆกดเข้าไปอ้าวมาถึงหน้านี้เราก็จะเห็นวันที่แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือวันที่ทีนี้คลิปวิดีโอของเราที่มันมีปัญหานะคะเพื่อนๆคลิปวิดีโอของเราที่มันมีปัญหาที่ เราจดไว้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะคะ ไปหานะ เลื่อนหาตามนี้เนาะเราจดมาไว้เป็น24กันยาเนาะค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆก็หานะคะพศเนาะหาพศ เขาจะให้เราเลือกค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็กดปีที่เราจดไว้นะคะเพื่อนๆที่เยโรสให้จดไว้นะว่าวิดีโอที่มีปัญหา ปีนะคะ24นะคะ เราก็กดไปที่ปีเลยนะจิ้มตรงนี้แล้วเขาก็จะให้เราเลือกปีค่ะเพื่อนๆเลือกปี24ก่อนนะ พอปี24วันที่เท่าไหร่วันที่24นะคะเพื่อนๆไปหาวันที่24เนาะ24 24แล้วเดือนอะไรเพื่อนๆกดตรงนี้เลยนะ เดือนที่เราจดไว้คือเดือนกันยากันยาเนาะนี่กันยา มันก็จะเป็นนะคะวันที่นะคะ24นะคะ24กันยานะคะ24กันยานะคะเพื่อนๆตกลง ก็จะเป็นวันที่24นะคะกันยาค่ะเพื่อนๆคราวนี้ก็กดคำว่าเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้เลยนะคะก็จะเขียนว่าตัวกรอง1ซึ่งเราเลือกมาเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆค่ะทีนี้เพื่อนๆก็มาเลื่อนดูนะว่าคลิปที่มีปัญหาอันนี้เป็นที่เราปักหมุดไว้มันจะอยู่ที่เดิมเนาะมันจะอยู่ใต้ที่เราปักหมุดนะเห็นแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ24สิงหา24อันนี้จะเป็นของวันนั้นทั้งหมดค่ะเพื่อนๆดูนะคะว่าคลิปของเรามีปัญหาอะไรบ้างเพื่อนๆเลื่อนดูนะเลื่อนดู อันนี้ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเพลงนะคะคู่แฝดนะอีสานอันนี้ถ้าเรานะคะเยโรสก็คือแก้ไขไปนึงที่ว่า ยินยอมจ่ายลิขสิทธิ์ไปแล้วนะคะ 20% อะไรเงี้ยถ้าเราจะลบหรือเอาไว้หรือแก้ไขก็ได้แต่แนะนำนะคะคนที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะเพื่อนๆคะเพื่อนๆลบทิ้งเลยนะลบทิ้งให้หมดเลย โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะคลิปที่มีปัญหานะคนที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะแนะนำให้ลบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เยโรสปิดเสียงไว้เนาะเดี๋ยวเยโรสจะหาไอ้ที่มันมีปัญหาอันนี้ดูเปิดเสียงดูนะ จะเปิดเสียงให้เพื่อนๆดูนะคะ อ้าวทีนี้เยโรสจะพานะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคลิปที่มีปัญหาเห็นไหมคะ เจอแล้วคลิปที่มีปัญหาเห็นไหมคะเพื่อนๆวิดีโอถูกปิดเสียงในบางประเทศนะคะจะขึ้นสีเหลืองแบบนี้เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้เฟซเรานะคะโดนปิดกั้นหรือไม่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้สักทีหรือตัวเยโรสเองได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้แล้วนะคะก็จะโดนปิดกั้นอย่างหนักเพราะเราตรวจสอบไม่เจอนะคะอันนี้นะคะเยโรสเองก็เพิ่งรู้ได้มาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆนี่ดูตรงนี้เลยนะเห็นไหมเขาเขียนไว้ชัดเจนเยโรสก็พยายามลบไล่ลบเลยนะคะมันเยอะมากเป็นร้อยๆคลิปวิดีโอแต่ก็ยังไม่หมดนะคะก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆวิธีลบนะคะเพื่อนๆอย่าเก็บไว้ค่ะอันนี้ลบทิ้งให้หมดเลยค่ะ อ้าวนี่นะเพื่อนๆค่ะกดไปที่3ขีดนะ3ขีดค่ะเพื่อนๆกดเข้าไปเพื่อนๆเห็นคำว่าย้ายไปที่ถังขยะไหมคะจิ้มเข้าไป อันนี้มันจะของเยโรจะแชร์ไปที่นะคะ Instagram ด้วยนะ IG ลบออกทั้ง2แพลตฟอร์มมาลบทิ้งเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าเก็บไว้ค่ะอย่าเก็บไว้ค่ะเพื่อนๆลบเลยนะคะลบทิ้งให้หมดค่ะเพื่อนๆลบแล้วเห็นไหมมันก็ไม่มีแล้วเพื่อนๆเลื่อนหาให้หมดนะเลื่อนหาให้หมดจนไปเจอแบบนั้นนะคะเจ้าที่มีปัญหานะเพื่อนๆเพื่อนๆลบทิ้งให้หมดเลยนะคะอย่าเก็บไว้นะอันนี้เป็นคลิปยาวนะเพื่อนๆดูให้จบค่อยๆทำไปนะถ้าเราลบไปจนหมดแล้วค่อยๆทำนะคะเพื่อนๆค่ะว่าว่างตอนไหนก็เข้าไปเช็คไปดูได้เลยนะคะเพื่อนๆและนะคะใครที่ยังจำไม่ได้ก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆนะคะแล้วก็นะคะค่อยๆลบค่อยๆทำไปนะคะตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะสาเหตุที่เหรียญเราไม่ขยับสำหรับคนที่ได้เครื่องมือมาหรือใครที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะมันเช็ค
เพื่อนๆก็หมั่นเช็คคลิปนะคะเช็คโพสต์วิดีโอนะคะว่านะคะผิดกฎผิดเกณฑ์ไหมนะคะเพื่อว่าเราจะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้แล้วคนที่ผ่านแล้วเหรียญเราก็จะได้ขยับค่ะและใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปจ้า